รถสวยสเปคดีราคาดี สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทจบครบใน สี่ คันนี้ไปเลยค่ะ คันแรกของเรานะคะ ก็สวยเกินต้านมากๆกับ NISSAN SYLPHY เครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งจุดหก เอส วี ซีดานปี สองพันสิบหก คันนี้จะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญา กระจังหน้าหล่อเท่นะคะ คันนี้ไฟหน้าโค้งมนดูมีมิติไฟหน้าพร้อมไฟตัดหมอก ล้อแม็กลายสวยนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง เดี๋ยวไปพาชมพื้นที่ด้านในกันค่ะ พวงมาลัย multifunction push start เสริมหน้าจอระบบสัมผัสมาให้เชื่อมต่อบลูทูธได้มีกล้องส่องถอยให้ในตัว ระบบแอร์สามารถปรับร้อนปรับเย็นได้เป็นตัวดิจิตอลนะคะ เกียร์ออโต้เบาะหนังสีดำแนวสปอร์ต ส่วนคันนี้นะคะไม่ต้องพูดเยอะเลย เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์หลักอยู่แล้วกับ Honda City หนึ่งจุดห้า S ซีดานปี สองพันสิบสี่ คันนี้จะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน กว่าบาทต่อสัญญา กระจังหน้าคันนี้นะคะ จะเพิ่มความสปอร์ตหรูเท่มากๆเลยนะคะ ไฟหน้าโค้งมนดูมีมิติล้อแม็กคันนี้เป้จัดให้แล้วสวยๆเข้ากับตัวรถเดี๋ยวเป้พาชมพื้นที่ด้านในกันค่ะ พวงมาลัย power วิทยุเดิมโรงงานเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ซี ดี ได้เลย แอร์เย็นฉ่ำตลอดรอบคันเกียร์ manual นะคะ สับได้ถึง ห้า speed กันเลยเบาะหนังสีเบจกว้างนั่งสบายมากๆเลยค่ะ ส่วนคันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ เป็นแบรนด์หลักเหมือนกันกับ Toyota Vios เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า S ซีดานปี สองพันสิบสาม คันนี้นะคะจะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญา ได้กระจังหน้าหล่อมากๆเลยนะคะ ไฟหน้าโค้งมนดูมีมิติ ล้อแม็กคันนี้นะคะ สีทองเข้ากับตัวรถไฟเลี้ยวกระจกมองข้างแต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเป้พาชมพื้นที่ด้านในกันค่ะ push start พวงมาลัยเป็นตัว multifunction เสริมหน้าจอ Android นะคะ ขนาดใหญ่ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เชื่อมต่อบลูทูธได้แอปพลิเคชันครบมากๆ ระบบแอร์ดิจิตอลนะคะ เย็นตลอดรอบคันเกียร์ออโต้มาพร้อมเบาะผ้าลายสวยกว้างนั่งสบายมากๆเลยค่ะ ปิดจบกันที่ซีดานคันสุดท้ายของเรานะคะ คันนี้จะเป็นซีดานหรูขนาดใหญ่เลยกับ Honda Accord เครื่องยนต์ สองจุดสี่ อี แอล นะคะ Navi ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้จะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญา กระจังหน้าคันนี้นะคะ ให้ความดุดันมากๆ ไฟหน้าดวงโตๆพร้อมไฟตัดหมอก ล้อแม็กเดิมโรงงานไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดฟิล์มมาให้เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเป้พาชมพื้นที่ด้านในกันค่ะ ภายในคันนี้นะคะ ติดที่เชื่อมต่อบลูทูธมาให้พวงมาลัยเป็นตัว multifunction มาพร้อม paddle shift เปลี่ยนเกียร์หลังพวงมาลัยได้เลย ได้หน้าจอนะคะ เดิมๆโรงงาน เชื่อมต่อนะคะ Navigator มีกล้องส่องถอยให้ในตัว ระบบแอร์ของเขานะคะ คันนี้ปรับร้อนปรับเย็นได้เลย เย็นตลอดรอบคัน ได้เกียร์ออโต้ขับนุ่มมากๆ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าสีดำนะคะ ด้านหลังมีม่านหลังไฟฟ้าพื้นที่กว้างนั่งสบายเย็นตลอดรอบคันเลยค่ะ ไม่ต้องจ่าย สามแสน ถึง สี่แสน ขอแค่พี่มี สองแส นสี่หมื่นเก้าพัน บาท ก็เป็นเจ้าของรถ สี่ คันนี้ได้แล้ว เป้เลือกให้แล้วนะคะ สี่ คันนี้เป็นตัวซีดานที่น่าใช้งานมากๆ แล้วก็ภายในออปชั่นด้านในจัดเต็มทุกคันเลยนะคะ ราคาเบาผ่อนสบายกระเป๋าทางเรามีบริการจัดไฟแนนซ์พร้อมส่งรถให้ถึงหน้าบ้านทั่วไทย หากพี่ๆคนไหนที่สนใจอย่าลืมกดทักแชทติดต่อหาเป้ได้ทุกช่องทางเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ